โมเมนต์ตาตึงใจ มาร์คแบม ขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันที่ประเทศไทย ทุกช่วงเวลาของแบมแบมมักจะมีพี่มาร์คอยู่ด้วยเสมอ ขอโทษพีพีที่ทำสิ่งนี้บนเวทีจนต้องรีบง้อด่วน ตารางผังมาร์คทัวร์ประเทศไทยมาแล้ว สิทธิพิเศษคุ้มสุดๆ เก็บเงินรอกันด่วน ต้องบอกเลยว่าเป็นงานคอนเสิร์ตที่คุ้มค่าแก่การรอคอยและคุ้มค่าแก่เงินที่เสียไปมากเลยจริงๆ สำหรับคอนเสิร์ตเดี่ยว World Tour ของศิลปินไอดอลเคป๊อปเกาหลีใต้สัญชาติไทยอย่างแบมแบมกันพิมุกที่ได้จัดคอนเสิร์ตในชื่อว่าแบมแบม The First World Tour Area fifty-two in Bangkok ที่ถูกจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งก็จัดเต็มทุกความปังและความสนุกณ Thunderdome Stadium และคนที่ได้ไปงานนี้ต่างก็ต้องบอกกันต่อเลยว่าคุ้มค่ามากเลยทีเดียว ทั้งแสงสีอลังการพลุจัดเต็มไม่ว่าจะไปบัตรราคาไหนก็สามารถเห็นศิลปินบนเวทีได้อย่างชัดเจน เพราะว่าแบมแบมนั้นได้จัดผังเวทีพิเศษเข้าหาแฟนคลับได้ทุกคน โดยมีเซอร์ไพรส์มากมายภายในงาน ซึ่งเซอร์ไพรส์ที่หลายคนต่างรอคอยนะคะ ก็คงหนีไม่พ้นอย่างมาร์คต้วนหรือมาร์คก็อตเซเว่นพี่ใหญ่แห่งวงก็อตเซเว่นที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษภายในงานนี้ โดยมาร่วมร้องเต้นเล่นกันบนเวทีในคอนเสิร์ตของแบมแบมนอกจากนี้พี่มาร์คก็ยังได้นำเพลงใหม่ที่เพิ่งถูกปล่อยออกมา มาร้องในเวทีของคอนเสิร์ตแบมแบมด้วย อย่างเพลงที่มีชื่อว่า Fallen แม้ว่าอากาเซ่หลายคนจะบอกว่ายังร้องตามไม่ได้ เนื่องจากเพลงนี้เป็นเพลงที่เพิ่งถูกปล่อยออกมานั่นเอง แต่สัญญาว่าจะกลับไปฝึกร้องให้เต็มที่ เพื่องานคอนเสิร์ต World Tour เดี่ยวของพี่มาร์คต้วน ทั้งนี้นะคะคอนเสิร์ตของแบมแบมทั้งสองวันเนี่ยบอกเลยว่าเจ้าตัวนั้นงอแงหนักมาก เพราะว่าเจ้าตัวอยากจะเป็นทีมแฟน ไม่อยากจะเป็นทีมแม่ ไม่อยากจะเป็น baby แต่ก็ไม่ว่าจะทำยังไงนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็ต่างมองว่าแบมแบมนั้นยังเป็น baby อยู่เสมอ แม้ว่าถูกขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนเมียหลวง แต่สุดท้ายแล้วโพลของแม่แบมแบมนั้นก็มีเยอะมากพอสมควร จนแบมแบมก็ยังเอ่ยแซวคนในคอนเสิร์ตที่มีอายุน้อยกว่า แต่ด้านอยากจะเป็นทีมแม่ของแบมแบม ขณะที่ว่าหยิบเพลงของ Fire Boy ของพี่พีกิจมาร้องในคอนเสิร์ตแล้ว เพราะว่าอยากจะเป็น Fire Boy แต่ก็ไม่ไหวโดนแซวว่าเป็น Fire Baby แถมเจ้าตัวก็ยังมีการโวยวายไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้วถึงจะได้เป็นทีมแฟนสักที เพราะว่าแดนเมียหลวงต่างจะให้เป็น baby กันอย่างเดียวเลย หลังจากที่ร้องเพลงจบนะคะ แบมแบมจึงได้ขอบคุณที่ให้หยิบเพลงนี้มาร้อง แต่ก็ไม่วายค่ะทำเอาหลายคนเนี่ยต่างพากันแซว เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงของพีพีแต่แบมแบมก็ได้พูดว่าขอบคุณบิวกิน ซึ่งก็เป็นการขอบคุณผิดคนนั่นเองทำเอาแบมแบมนั้นขอโทษแทบไม่ทัน จนเจ้าตัวนั้นต้องบอกว่าขอร้องอย่าดราม่าผมพูดผิดจริงๆ ซึ่งข่าวนี้ก็ไวมากเลยนะคะ ถึงหูเจ้าของเพลงอย่างพีพีอย่างรวดเร็ว จนพีพีเนี่ยยังเอ่ยแซวว่าถอดเสื้อด้วยนี่ แต่ว่าขอบคุณผิดคน พี่เห็นคลิปแล้วนะพี่แบมแบม เรื่องที่โดนเรียกผิดไม่เป็นอะไร พี่ว่าก็น่ารักดี บางครั้งพี่ก็ยังโดนเรียกผิดเลยก็เข้าใจได้ และนักข่าวจึงได้มีการบอกต่อว่า แต่เขาพูดผิดเขาก็รีบขอโทษกลางเวทีเลยนะ พีพีจึงได้รีบตอบกลับไปว่าไม่ให้อภัยแล้วมากด love ก่อน หลังจากที่คลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้นไม่ถึง สอง ชั่วโมง แบมแบมจึงได้เห็นคลิปแล้วจึงรีบเข้ามาคอมเมนต์ใต้รูปของพีพีในอินสตาแกรมทันทีว่า มาง้อแล้วนะครับ พร้อมกับอีโมจิหัวใจสีแดง และก็ยังได้ติดตามพีพีอีกด้วยทำเอาหลายคนนั้นบอกเลยว่าน่ารักกันเป็นอย่างมากในความสัมพันธ์ที่ดีของพีพีและก็แบมแบม นอกจากนี้พีพีก็ยังได้บอกด้วยว่า ดีใจที่เพลงของเราไม่ใช่แค่ว่าศิลปินในประเทศเรา เพราะว่าพี่แบมแบมถือว่าเป็นศิลปินอินเตอร์ เอามาร้องในคอนเสิร์ตก็ดีใจมากๆแล้ว ดีใจตั้งแต่ที่พี่เขามาติดต่อขอลิขสิทธิ์แล้ว แบมเองก็ได้พูดบนเวทีเลยว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ดีมากๆ มันเป็นหน้าเป็นตาของคนไทย พีพีจึงบอกว่าดีใจเป็นอย่างมาก อยากจะเป็น member ลับใน ก็อตเซเว่น พี่ขอเป็น center อยากจะเป็น visual สงสัยงานนี้คงต้องถอดเสื้อแข่งกับแบมแบมแล้ว โดยบนเวทีคอนเสิร์ตของแบมแบมนะคะ ในช่วงการพูดคุยแบมแบมก็ได้ออกมาบอกว่า ผมไปเจอในทวิตเตอร์เขาบอกว่าพี่มาร์คเป็นส่วนร่วมในวันสำคัญของแบมแบมมาโดยตลอดเลย ซึ่งผมลองมานั่งคิดดูอีกที มันก็เป็นเรื่องจริงครับ ไม่ได้จะมาพูดให้มโนกันนะ แต่ผมอยากจะพูดความจริง ครั้งแรกที่ผมถึงเกาหลีพี่มาร์คก็อยู่ตรงนั้น วันแรกที่เราเดบิวต์ในนาม ก็อตเซเว่น ก็อยู่กับพี่มาร์คครับ และจำได้ไหมครับ fan meeting ครั้งแรกพี่มาร์คก็มาเชียร์ด้วยครับ และในวันนี้โซโล่คอนเสิร์ต World Tour ครั้งแรกของผมพี่มาร์คก็มาอยู่ตรงนี้ครับ จบคำพูดนี้พี่มาร์คจึงได้บอกต่อด้วยว่าต้องการเมื่อไหร่ก็เรียกได้เลยทำเอาแฟนๆนั้นลุ้นกันแล้วว่าคอนเสิร์ตของพี่มาร์คที่จะมาจัดในประเทศไทยนั้นแบมแบมจะมาด้วยหรือไม่ เพราะว่าล่าสุดค่ะมาร์คต้วนได้ประกาศเตรียมจัดคอนเสิร์ตในชื่อว่ามาร์คต้วน The Other Side Asia Tour สองพันยี่สิบสี่ in Bangkok ที่ถูกจัดขึ้นในประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ณ Impact Arena เมืองทองธานี โดยจะเปิดให้จำหน่ายบัตรพร้อมกันในวันที่ สอง ธันวาคมนี้ โดยผังราคาบัตรและสิทธิพิเศษบอกเลยว่าจะเต็มอย่างมาก ซึ่งบัตรก็มีราคาทั้งหมดมีตั้งแต่ วี วี ไอ พี แปดพันห้าร้อย บาท วี ไอ พี หกพันห้าร้อย บาท บัตรยืน ห้าพันเก้าร้อย บาท บัตรนั่ง ห้าพันห้าร้อย บาท สี่พันเก้าร้อย บาท สามพันเก้าร้อย บาท และก็ สองพันเก้าร้อย บาท สำหรับสิทธิพิเศษต้องบอกเลยว่าใครๆเนี่ยต่างก็เฝ้าจับจ้องราคาบัตร วี วี ไอ พี ที่ราคา แปดพันห้าร้อย บาทกันทั้งนั้น เนื่องจากได้สิทธิพิเศษอย่างมากมาย อาทิ ถ่ายรูปคู่ หนึ่งต่อหนึ่ง กับพี่มาร์ค พวงกุญแจ สินค้า limited โปสเตอร์ ช่องในการซื้อของก่อนใคร ช่องในการเข้าชมคอนเสิร์ตก่อนใคร photocard sound check goodbye session โปสเตอร์ งานนี้ก็เรียกได้ว่าสิทธิพิเศษนั้นคุ้มมากเลยทีเดียว โดยผู้จัดอย่าง บี อี เอ็กซ์ Event ก็ได้ออกมาประกาศรายละเอียดต่างๆ ก่อนกดบัตรล่วงหน้าถึง สอง เดือน ทำให้แฟนคลับมีเวลาเตรียมเงินในสำหรับการกดซื้อบัตรคอนเสิร์ต ซึ่งงานนี้ใครเล็งจะไปโซนบัตรไหนราคาไหนก็เตรียมจับจองกันไว้ได้เลย และภายในงานนั้นจะมีเซอร์ไพรส์พิเศษอะไรหรือไม่ รอรายละเอียดจากพี่มาร์คกันได้เลยจ้า